โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนอนอันนี้เราไม่ได้กลับนานนะ ขับยากนะ เฮ้ยเฮ้ยคันนี้ก็ลอยได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย องศาได้เฮ้ยเกือบหงาย
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะผมวันนี้ผมมีเว็บเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมเป็นเว็บน้องใหม่มาแรงบอกเลยว่าเล่นง่ายแจกจริงนะครับผมและที่สำคัญก็มีให้เราเป็นวงล้อนำโชคครับและให้เราเข้าไปหมุนหมุนเล่นนะครับ และถ้าใครเล่นได้ได้แต้มเยอะๆสามารถเอาไปแลกเป็น iPhone 12 Pro Max ได้ด้วยนะครับผม และที่สำคัญถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง Bm benzing อ่ะช่องผมอ่ะก็จะได้สิทธิโบนัสพิเศษอีกมากมายนะผมลองแอดเข้าไปเล่นกันดูนะผมแอด อย่าลืมเติมแอดนำหน้า @lucy789 @lucy789 นะครับทุกคนลองดูครับผม <laughs> เดี๋ยวพาไปเล่นหน่อย ไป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  ไปไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พาแฟนมาแว้นนะครับผม ลอยขึ้นรถลอยขึ้นรถแล้วพามาเว้น ยกล้อดีไหมวะทุกคน ยกล้อดีไหมวะ ว่าแล้วกูว่าแล้ว เดี๋ยวกลับไปเอาไม่เป็นไร ปานปานปาน โอ้ยเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะ อย่าชนท้ายผมอ่ะ เอ้ยรถเยอะรถเลอะเยอะ หน้าตาเป็นไง หล่อมามอบ หล่อมาแว้น แต่ว่าจะไปกินข้าวกันตั้งหน่อยนะครับผมหิวมากไม่กินอะไรเลย รถเยอะว่ะ ไป วาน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  <laughs> รอไป <laughs> เออก็กลัวครับผม ก็กลัวนั่งท้ายรถนะ <laughs> วานวานวานขับเอง ขับอยู่20-30อ่ะพอมานั่ง100 กว่าอะไรแบบนี้ก็กลัวแหละธรรมดา <laughs> ไป โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนอนละ เฮ้ย เฮ้ย แรงว่ะ <laughs> นายคนนอนไปไหนแล้ววะ ปัดหน้าตกใจหมด <laughs> ออกก็เซเลยเทด้านซ้ายเลยออกมา บ้าจริงๆ <laughs> โหดจริง <laughs> ออกปั๊บนอนเลย คันนี้เราไม่ได้กลับนานนะ ขับยากนะ เฮ้ยเฮ้ยคันนี้ก็ลอยได้ว่ะ คันนี้ก็ลอยได้ว่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย องศาได้เฮ้ยเกือบหงายเฮ้ย เกือบหงายอ่ะนิดเดียว องศากำลังสวย เฮ้ยบ้าจริง <laughs> องศากำลังทงอ่ะเมื่อกี้ <laughs> โซนิก ก็แรงเหมือนกันนั่นเนี่ย ไปน่าจะพักก่อน ก็เอาอีก ปล่อยแบบนี้ไม่ไหวอ่ะเครื่องพังกันพอดี เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบหงายแล้วรอดว่ะคันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะสูงมันจะสูงเกินไปว่ะ เออ125ในทางของผม ต้องเวฟแล้วปะจังหวะนี้ โอ้โห วัน หลายรอบแล้ววันนี้ พอแล้วสองรอบเจ้าของรถเดี๋ยวเจ้าของรถจะ โกรธเอา
ราคาเบอร์ละ200 บาทแต่ถ้ามี
<laughs> คัดลื่นไอ้ห่า เฮ้ยฝนกำลังจะมาว่ะพอผมมา ที่ผมอัดเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะคัดหมดเลย แผ่นคัดน่าจะเผาเลยอ่ะเพราะว่าประมาณ5 รอบอ่ะ5 รอบติดอ่ะใส่เต็มทุกรอบ คัดลื่นพ้น เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศท้ายเทคกัน มันมากบอกเลย เพราะว่ามันเยอะรถก็เยอะด้วย แต่ว่าเราไม่ได้มาบิดหรอกเรามาเที่ยวขี่ชมบรรยากาศ ก็บิดไม่ได้แล้วคัดหมด นี่เดี๋ยวเรามาดู โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยคัดหมดว่ะ เอ้ยไม่มันเลย เครื่องเหมือนจะพังอะเมื่อกี้อะ แบบว้างแบบเต็มเลยอะแล้วก็ว่างว่างว่างแล้วพอบิดอีกทีอะพอผมกำคัดอะแล้วพอปล่อยบิดอีกทีหนึ่งอื้นอื้นอื้นเลยอะ หมดเลยคัด เหลือเชื่อมาก5 รอบติดได้ ใส่เต็มทุกรอบ ใส่เต็มทุกรอบก็เรียบร้อยดิ แผ่นคัดน่าจะเผาแหละ นี่เราขี่ให้ดูบรรยากาศ ท้ายแท็กนะครับวันนี้ มีส่วนน้อยนะงานที่มี เขาปล่อยเว้นกันท้ายแท็กอ่ะเพราะว่าด้านหน้าเขาจะแข่งรถไง เขาก็เลยมาปล่อยเว้นให้เต็มที่กันเลยงานนี้สุดจัดบอกเลย แต่ว่าฝนเริ่มจะลงว่ะเริ่มไม่ค่อยสุดแล้ว <laughs> ดูดิ เดี๋ยวไปหาตากล้องหน่อย ถ่ายรูปรอนอหน่อย <laughs> ไงล่ะเอ้ยแชทสวยไหม เอ้ย <laughs> คันลื่นคันลื่นเดี๋ยวเราขี่นิ่มๆได้แหละ <laughs> โอ้ย ยกมันว่ะ โอ้ยดูดิ โอ้ย โอ้ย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  <laughs> 110พาเพลินว่ะ เบอร์เกิดหรือเปล่าวะน่าใช่แหละจำไม่ได้ใส่ไอ้โม่งอ่ะ ไม่เอาแล้วจ้า คลัตช์ลื่น ไม่สามารถบิดกับใครได้แล้ว ตอนนี้ ลื่นแรงนะครับผม ไม่ได้เดี๋ยวปลายแขนข้อมันจะกระตุกแล้วขาด เพราะว่ามันรอบมันฟรีทิ้งอ่ะ ฟรีทิ้งเยอะเกินแล้วก็ขาดเลย ครั้งก่อนคลัตช์ลื่นเนี่ย ข้อที่ข้อได้ขาดเพราะอะไรอ่ะ นี่ก็เกือบไปนะผมจะบอกให้เมื่อกี้อ่ะ ว่าเต็มทุกรอบเลย 5 รอบติดอ่ะ ใส่ไม่ยั้งเลย